สวัสดีครับ ผมปานะครับ จากบริษัท Dolly Solution วันนี้ผมพาทุกคนมาพบกับไม้กั้นระบบ LPR ของแบรนด์ dpark นะครับ ระบบไม้กั้น LPR ตัวนี้ต่างจาก LPR ทั่วไปยังไง ก็คืออย่างนี้ตัวไม้กั้นชุดนี้ถูกยกระดับสูงมาอีกระดับหนึ่งเพื่อให้เหมาะสมกับหน้างาน เพราะอย่างตอนนี้พิกัดเราอยู่ที่หน้างานคือ Double A สำนักงานใหญ่ ซึ่งอยู่ที่ปราจีนบุรีหรืออำเภอศรีมหาโพธิ์นะครับที่ระบบ LPR ชุดนี้ถูกยกระดับมาอีกระดับหนึ่งก็คือ เพื่อให้เหมาะสมกับหน้างานตรงที่ว่าหน้างานตรงนี้จะมีแต่รถ10ล้อเข้าออกตลอดเลย สังเกตเห็นว่าภายในนะครับ อย่างที่เห็นภายในจะมีแต่รถ10ล้อ รถขนส่งของทาง Double A ทั้งนั้นเลย ทางลูกค้าก็เลยมีความต้องการว่าอยากได้ไม้กั้นที่มันใช้กับรถ10ล้อ ทางเราก็เลยต้องหารุ่นที่มันเหมาะสมกับหน้างานลูกค้า เพื่อที่จะมานำเสนอลูกค้า โดยตัวนี้จะมีหนึ่งแหละครับชุดบูมขาดไม่ได้ชุดบูมไม้กั้นหรือก็คือตู้ ตัวไม้จะยาวที่6เมตรนะครับ ตัวนี้ต้องเป็นรุ่นที่แบบพิเศษขึ้นมาหน่อยครับ ก็คือตัวรุ่น Heavy Duty เพื่อให้มัน ทนการใช้งานหนักๆได้ เพราะว่าหน้างานตัวนี้จะมีการเข้าออกอยู่ตลอดเวลา ตัวถัดมานะครับ ตัวถัดมาก็จะเป็นตัวกล้อง LPR กล้อง LPR เรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือตัว license plate นะครับ ตัวนี้คือพระเอกของงานอีกเหมือนกัน เพราะว่าถ้าขาดตัวนี้ไปจะไม่ถูกเรียกว่าระบบ LPR กล้องตัวนี้จะทำหน้าที่จับป้ายทะเบียนรถ10ล้อที่วิ่งเข้าออก กรณีรถที่ลงทะเบียนแล้ว กล้องมันจับเจอป้ายทะเบียนที่ลงทะเบียนแล้วไม้กั้นจะเปิดผ่านให้อัตโนมัติ แต่ถ้าเกิดรถที่วิ่งเข้ามายังไม่ได้ทำการลงทะเบียนกับทางระบบไป ตัวไม้กั้นจะไม่สามารถเปิดให้เข้านะครับ ตัวนี้ลูกค้าต้องระวังหน่อยนะครับ เผื่อบางทีคิดว่าตัวเองลงทะเบียนแล้วขับเข้ามาชนไม้เนี่ยมีปัญหานะครับ ตัวถัดมาก็คือเซ็นเซอร์รูปไข่ครับผม สังเกตนะครับเซ็นเซอร์รูปไข่ตัวนี้จะถูกให้ยิงทะแยงไม่ได้ถูกยิงฉากอย่างที่เห็นนะครับ อย่างที่ผ่านๆมา ตัวเซ็นเซอร์รูปไข่จะถูกยิงทะแยงให้มันเฉียงเฉียงเยื้องๆกันกับตัวรับอีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อให้สัญญาณมันชนกันในระดับที่รถ10ล้อวิ่งผ่านอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าถ้าเกิดเป็นเซ็นเซอร์รูปไข่ปกติมันจะอยู่ต่ำยิงทะแยงกัน เวลารถวิ่งผ่านมาสังเกตว่ารถ10ล้อมันจะยกสูงเซ็นเซอร์มันจะยิงทะลุใต้ท้องรถออกมามันจะมาชนกันไม้กั้นจะถูกสั่งให้ปิด ตัวนี้จะเกิดปัญหาถ้าเกิดมันชนกันปุ๊บไม้กั้นปิดมาตีรถ หรือไม่ก็โดนรถชนไม้อย่างเงี้ยจะมีปัญหาตามมาทีหลัง ทางเราก็เลยต้องการให้แบบ safety ขึ้นมาหน่อยก็คือต้องการยิงทะแยงเพื่อลดปัญหาตรงนี้ไป ส่วนตัวถัดมาก็คือสาย loop กันไม้ตีรถ ซึ่งเรากรีดที่พื้นจะเห็นรอยจางๆนะครับอย่างตรงนี้ ที่เรากรีดไว้เป็นรอยจางๆเล็กๆ อันนี้ก็ติดตั้งมาได้สักพักหนึ่งแล้วน่าจะประมาณ 3-4 เดือนแล้ว ต่อมามาดูที่ตู้ rack เราเลยครับผม ตู้ rack ตัวนี้ก็คือตู้เก็บอุปกรณ์ต่างๆ อย่างเช่นพวกบอร์ด control ไม้กั้นมั่ง หรือว่าจะเป็นพวกสวิตช์ PoE สวิตช์ hub อะไรพวกนี้ครับ จะถูกเก็บไว้อยู่ข้างในนี้ ถัดมา การ wiring สายของเรานะครับจะร้อยสายเก็บรายละเอียดด้วยท่อ PE การจะใช้ท่อธรรมดาทั่วไป PVC ทั่วไปเนี่ยผมกลัวมันจะมีการแตกหักเข้ามาทำให้เกิดการชำรุดต่อตัวสินค้า ก็เลยใช้เป็นท่อ PE เพื่อที่จะให้ทนต่อการใช้งานนะครับ ก็คือตัวถัดมาก็คือตัวไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับ ตัวไฟส่องป้ายทะเบียนตัวนี้จะทำหน้าที่ส่องป้ายทะเบียนรถเพื่อให้ป้ายทะเบียนรถเหมือนมันสะท้อนแสงกลับมา ตัวกล้องจะได้ทำการจับภาพโดยละเอียดได้ว่าป้ายทะเบียนนี้ได้ทำการลงทะเบียนแล้วหรือยังครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ที่ขาดไม่ได้นะครับ ที่หน้างานนี้ก็คือตัวไฟเขียวแดงสำหรับไม้กั้นกรณีที่แบบรถเข้ามาตอนกลางคืนจะเห็นเป็นไฟสีแดงให้หยุดพอกล้องอ่านป้ายทะเบียนเสร็จปุ๊บกล้องมีคำสั่งให้เปิดไม้ปุ๊บไม้ไฟก็จะเป็นสีเขียวขึ้นมาให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนครับตัวนี้ก็ข้อดีมันก็คือใช้ในตอนกลางคืนเผื่อผู้ใช้งานขับเข้ามาไม่ได้สังเกตดูว่ามีไม้กั้นชนไม้มาจะมีปัญหาเราก็เลยลดปัญหาตรงนี้โดยการติดไฟเข้าไปให้ครับผมจริงๆนะครับที่บริษัท Double A สำนักงานใหญ่ที่เนี่ยที่ปราจีนบุรีนะครับเราติดตั้งชุด LPR ชุดเนี้ยไปทั้งหมด 3 จุด ตรงนี้คือ 1 จุดที่เราติดตั้งกันไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็มีอีก 2 จุดนะครับที่ติดตั้งไปแล้วเดี๋ยวผมพาไปชมกันเลยนะครับครับผมนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราเคยติดตั้งงานของทาง Double A ไปเพียงแต่ว่าตอนนี้มันมีการแก้ไขหน้างานอีกเล็กน้อยตรงนี้นะครับสำหรับตรงนี้ก็จะมีการติดตั้งป้ายจราจรเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยครับอย่างเช่นจุดจอดรอไม้กั้นแล้วก็จะมีชุดตัว นี่ครับลืมพูดถึงตัวนี้ไม่ได้เลยตัวนี้คือเสารับสัญญาณของตัวรีโมทนะครับก็คือกรณีที่รถเข้าออกมา ไม่ได้ลงทะเบียนแต่คือเป็นผู้ที่ได้รับเอกสิทธิ์สามารถกดรีโมทเพื่อให้ไม้กั้นเปิดหรือปิดได้เลยครับผม ส่วนนี้นะครับคือจุดที่ 3 ที่เราติดตั้งชุดไม้กั้นของ LPR เข้าไปนะครับอย่างที่เห็นครับไม้กั้นก็จะมีเหมือนเดิมนะครับเหมือนจุดที่ 1 และจุดที่ 2 เลยจะมีบูมกล้องแล้วก็ตัวไฟส่องป้ายทะเบียนแล้วก็เซ็นเซอร์รูปไข่จะมีทุกอย่างเหมือนกันเลยครับส่วนลูกค้านะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจตัวระบบไม้กั้น LPR ไม่ว่าจะเป็นระบบ LPR หรือว่าระบบท่าบัตร long range short range super short range หรือว่าจะเป็นแบบบลูทูธสามารถติดต่อได้เข้ามาที่ช่องทางนี้ได้เลยนะครับหรือติดต่อเข้ามาที่ LINE แอดของบริษัทเราได้เลยสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับขอบคุณครับ